หลังสวนเมืองผลไม้พายเรือแข้งแหล่งทุเรียนกวนสวนสมเด็จ สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงวิมลณัฐ อรุณโชติโยชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1โรงเรียนสวนศรีวิทยาอำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพร วันนี้นะโลจะมาแลงทุกคนโรจากหลังสวน โลเนี่ยนะเป็นคนหลังสวนแท้ๆตั้งแต่สมัยพ่อโปแม่ยาโน่นแหละ ตอนโลเอียดเอียดพ่อโปกับแม่ยามาอีแรงเรื่องราวความเป็นมาของหลังสวนให้โลฟังอยู่เพอและจนโลได้ซึมซับและภาคภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นคนหลังสวน เพราะเทนี่มีประวัติศาสตร์ความเป็นมาที่ยาวนาน และมีวัฒนธรรมที่โดดเด่นเป็นของตัวเองลุยเอสมดหายขันป้าแล้วนี่อย่าอีแรงทุกคนรับรู้เรื่องราวความเป็นมาของหลังสวนแล้วนี่ เอ้ามาฟังกันว่านี่ หลังสวนหรือลุ่มน้ำหลังสวน มีคนมาตั้งรกราถิ่นฐาน ตั้งแต่สมัยโบราณ ก่อนประวัติศาสตร์ละโด เป็นเมืองโบราณในแหลมมาลายู ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 5 ได้จัดตั้งมณฑลชุมพรขึ้น หลังสวนคือหนึ่งในจังหวัดของมณฑลชุมพร ภายหลังหลังสวนโทยุบจาจังหวัด เป็นอำเภอหลังสวนขึ้นกับจังหวัดชุมพร ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2475 จนมาถึงทุกวันนี้เขาว่าหลังสวนนี่นะหลายคนเขาก็แลกกันมาว่าที่ได้ชื่อว่าหลังสวน เพราะมันเป็นคำผิดเพี้ยนมาจากคำว่าหลังสวนหรือหลังสวน แต่ที่พอโป้แม่ยาโลหลายฟังนะวะทวดของทวดของทวดของทวดไม่โรกี่สิบทวดแลกกันมาเป็นทอดทอดว่าได้ชื่อว่าหลังสวน เพราะในสมัยรัชกาลที่ 5 ตอนนั้นท่านได้ทรงเสด็จประพาสปากน้ำหรือปากน้ำหลังสวนในตอนนี้และตอนนั้นบ้านเรือนไรก็อยู่ติดน้ำเพ เวลาที่ไปไหนมาไหนก็ต้องเคเรือนไป รัชกาลที่ 5 ท่านทรงได้เสด็จประพาสหลังสวน โดยมีเรือไปรับเสด็จสองลำก็คือเรือมะเขือยำและเรือสิงห์ทอง และท่านก็ได้ผ่านบ้านเรือนแถวนั้น แต่ท่านก็ไม่เห็นมีคนอยู่เลย ท่านจึงได้ถามคนที่ล่องเรือมาด้วยกันว่า คนแถวนี้เขาไปไหนหมด คนที่ล่องเรือมาด้วยกันเขาก็บอกว่าโน่นอยู่หลังสวนโน่น หลังสวนหรือว่าในสวนนั่นแหละค่ะ จึงเป็นที่มาของชื่อเมืองหลังสวนในที่สุด หลังสวนนี่นะ มีวัฒนธรรมเทโดดแดนแท้เป็นหนึ่งเดียวในสยาม มรดกวัฒนธรรมลุ่มน้ำหลังสวน งานแห่พระแข่งเรือขึ้นโค่นชิงธงหรือที่คนหลังสวนแลกกันว่างานแห่พระแข่งเรือสั้นๆก็งานเรือแข่งแหละ มีประวัติยาวนานมากว่า100 ปีมาแล้ว โดยเริ่มมีการบันทึกในช่วงสมัยรัชกาลที่ 3และได้รับความนิยมในช่วงสมัยพระเทพวงศาจารย์ เจ้าคณะจังหวัดองค์แรกของจังหวัดชุมพร เจ้าอาวาสวัดขันเงิน อำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพร ท่านได้สนับสนุนอย่างเต็มที่เพื่อสืบสานรักษาและส่งเสริมให้มีการแข่งเรือเป็นงานประเพณีประจำปีในช่วงวันทอดกฐิน วันแรม1ค่ำเดือน 11 ตอนนั้นนะเวลาเขาตัดสินแพ้นะกันนะเขาจะแลจ้าเรือที่เข้าเส้นชัยก่อน เรือลำไหนเข้าก่อนก็ชนะไป แต่พอเรือสูสีกันนี่ก็ตัดสินกันไม่ได้เลย ก็เลยเกิดการโต้เถียงกัน พอเกิดการโต้เถียงกันเนี่ยเขาก็เลยเปลี่ยนมาเป็นการชิงหวาย โดยมีผ้าแดงโผล่ที่ปลายหวายทั้งสองฝั่ง ใครคว้าได้ก่อนก็ชนะไป พอชนะแล้วนะก็จะได้ผ้าเป็นรางวัลแล้วเอาผ้านั่นแหละไปโผล่ที่หัวเรือ ต่อมาพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านได้ทรงมอบโล่พระราชทานมาเป็นรางวัลจนถึงทุกวันนี้ ปัจจุบันงานแห่พระแข่งเรือจัดขึ้นในวันแรม 1 ค่ำเดือน 11 หรือประมาณช่วงเดือนตุลาคมของทุกๆ ปี การแห่เรือพระคือการแห่ขบวนเรือพระไปทั่วๆ อำเภอหลังสวน เรือพระก็คือรถหรือล้อเรือนั่นแหละ พ่อโป้แกเคยแหลงให้โลฟังนะว่าแกเคยทำเรือพระเมื่อ 40-50 ปีก่อน ตอนนั้นเขายังใช้วัวใช้ควายลากเรืออยู่เลย แล้วเรือพระนี่นะ เขาจะตกแต่งให้เป็นรูปเรือ และวางนมหรือพนมพระ และวางยอดนมไว้สำหรับวางพระพุทธรูป และจะตกแต่งให้สวยงาม ในขบวนนี่ก็จะมีพี่น้องชาวหลังสวน คนเฒ่า คนแก่ คนหนุ่ม คนสาว โหล่เล็กเด็กแดง มากันกะลุ่ยเหม็ด เพื่อมาร่วมทำบุญตักบาตร พอทำบุญตักบาตรกันเสร็จแล้ว ก็จะพากันไปแลแรกงานแข่งเรือ ที่ทุกๆ ตำบลส่งฝีพายกันมาแข่ง เพื่อชิงรางวัลฝีพายแห่งลุ่มน้ำหลังสวน ในงานเนี่ยนะ ก็จะมีพ่อค้าแม่ขายมาขายของกันกะลุ่ยเหม็ด ย่างไปทางไหนก็เจอแต่ของขาย มีทั้งนมชั้น นมครก นมจีน นมจาก นมลา นมดัง ข้าวหลาม นมจูจุน ต้มกล้วย มาได้มีแค่หนมไหม ผ้านุ่งผ้าเสื้ออะไรก็มี ตามใจเติ้น เดียวพันพรือนี่มีเพ และยังมีการละเล่นให้มาแลกัน เช่น หนังลุง โนรา ลิเก ลำตัด มวย หนังฉาย หายกะลุ่ยเหม็ด แลไม่ตรึกไม่ท้องนี่ แต่ความหนุกที่สุดที่สุดของงานการแข่งเรือ ก็คือการแข่งเรือแหละ ครั้นไปช้า เราจะอดแลความหนุกหรอย งั้นเราไปแลกันดีกว่านี่ ต่อไปจะเป็นการแข่งขันเรือขึ้นโขนชิงธง ซึ่งผู้ชนะคือผู้ที่สามารถคว้าหวายได้ก่อน เราไปแลกันว่าใครจะเป็นผู้คว้าหวายไปครองได้ในรอบนี้ เรามาแลกันค่ะ คู่นี้เป็นคู่ระหว่างเรือตะเคียนทอง 27 กับเรือเดชอำนวย ลุ่มน้ำฝั่งซ้ายจะเป็นเรือตะเคียนทอง ลุ่มน้ำฝั่งขวาจะเป็นเรือเดชอำนวย เรือแต่ละลำมี 32 ฝีพาย เอาเลยเว้ย ไปแล้วพี่น้องเฮ้ย ตะเคียนทองว่าไง เดี๋ยวว่าไง คู่คี่สูสี คู่คี่สูสีกันมาเลยพี่น้อง เอาเลยเว้ย เอาเลยเว้ย เดชอำนวยนำแล้ว เดชอำนวยนำแล้ว ตะเคียนทอง ตะเคียนทอง ทันไม่ทัน ทันไม่ทัน เดชอำนวย ตะเคียนทอง ตะเคียนทอง เดชอำนวย เอาเลยเว้ย เอาเลยเว้ย โยนพายแล้ว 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 นิดเดียว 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 เรียบร้อย ตะเคียนทองเป็นผู้คว้าหวายไปได้ในรอบนี้ค่ะพี่น้อง แหมหนุกหรอยจริงๆ เลยค่ะ นี่แหละค่ะ คือความหนุกและความสุขของงานการแข่งเรือขึ้นโขนชิงธง มรดกวัฒนธรรมลุ่มน้ำหลังสวน ที่คนแต่เดิมสืบทอดกันมาจนถึงทุกวันนี้ ที่โลหยิบเรื่องนี้มาแหลง เพราะอยากให้ทุกคนแลเห็นความงามของวัฒนธรรมที่คนแต่เดิมสืบทอดกันมา และอยากให้คนรุ่นหลังสืบทอดกันไปในอนาคต และอยากให้ทุกท่านได้มาสัมผัสบรรยากาศจริง รับรองหนุกหรอยนี่ค่ะ ไม่เชื่อมาลองแลเองตะ ขอบคุณค่ะ